สวัสดีครับเลาะเลยลุยเลยวันนี้พามาเลาะมาลุยนะครับที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าปั๊มปตทนะครับปตทกุฉินารายณ์ไปโพนทองนะครับ นี่ครับอยู่ตรงหน้าปั๊มเลยนะครับก็มาเห็นร้านขายไม้ดัดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเลาะเลยลุยเลยจะพาไปดูนะครับว่ามีต้นไม้อะไรบ้างสวัสดีครับคุณลุงครับ คุณลุงครับผมขออนุญาตชมนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าเห็นต้นไม้สวยๆริมทาง ตอนนี้คุณลุงมีต้นอะไรขายบ้างครับนี่
มีเยอะแยะครับอืมต้นเข็มต้นขามครับ ต้นไทรครับ
โอ้อันนี้คือเป็นไม้ดัดที่ลุงทำเองเหรอครับ
ไม้ดัด ครับไม้ดัดไม้บอนไซครับ
อ๋อปกติคุณลุงอยู่ที่ไหนครับนี่
แต่ที่นี่ประจำครับ
อยู่ที่นี่ประจำเลยนะครับ
อยู่บัวขาวนี่แหละครับจ้ะ
อ๋ออยู่บัวขาวนี่นะครับถ้าใครผ่านมาเส้นนี้นะครับก็สนใจไม้ดัดนะครับแล้วก็จะมีบอนสีด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ให้ชมไม้ดัดสวยๆนะครับอยู่หน้าปั๊มปตทนะครับทางไปอำเภอโพนทองร้อยเอ็ดนะครับก็แวะซื้อได้นะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ขออนุญาตถามราคาได้ไหมครับคุณลุง
อันนี้สามพันเก้าครับ
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
มะสังสามพันเก้าครับ
สามพันเก้า
มะสังตกกระถางครับ
อะไรนะครับ
มะสังตกกระถาง
พระสัง
มะมะสัง
มะสัง
ครับ
มะสังเหรอครับชื่ออ๋อครับแล้วแล้วไม้ดัดที่อยู่ตรงนี้นี่ต้นไหนแพงที่สุดครับนี่
ครับ
ที่มีราคาเยอะ
อันนี้เป็นแพมหน้าด่างครับ
ต้นนี้ใช่ไหมครับแพงที่สุด
ครับ ครับห้าพันครับ
โอ้ห้าพันนะครับเรียกชื่อว่า
แพมหน้าไต้หวันครับ แพมหน้าไต้หวัน
แพมหน้าไต้หวัน
ครับผม
นะครับต้นนี้นะครับแพงที่สุด
นี่ครับต้น
โอ้ต้นนั้นชื่อต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้นหัวลิงครับ
ต้นหูลิง
ครับต้นหัวลิงซาก
โอ้สวยมากเลย
ชื่อเราเรียกเต็มๆก็เป็นธรรมรงค์หลวงครับ
เอาต่อเหรอครับนี่นี่ต่อ
อันนี้เราซากครับเพิ่งเสร็จ
โอ
ทำเป็นซากตายครับ
้ โอ้ครับ
ครับทำเป็นซากครับ
ฝีมือดีมากเลยครับมีต้องสกัดใช่ไหมครับเนี่ย
ครับต้องสกัดเกียร์ครับ
โอ
ป้วกปวกมันกินเราก็ต่อเติมเพิ่มครับตัวนี้ทำเป็นซากเลยครับ
โอ้ครับ ต้นหูลิงนะครับ
ครับข้างหน้ามันจะเป็นซากตายแต่ข้างหลังจะเลี้ยงครับ
โอ้ครับ
อืมครับข้างหลัง
นี่ นี่ดูด้านหลังนะครับ เอาไปประดับเอาไปโชว์ที่บ้านนะครับต้นนี้เท่าไหร่นะครับนี่
อันนี้เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้านะครับต้นนี้
ครับ
ต้นนี้จะแพงที่สุดในร้านนะครับนี่เจ็ดพันห้า
สิบปีครับเลี้ยง เจ็ดแปดปีครับประมาณนี้
อันนี้เจ็ดแปดปีใช่ไหมครับเลี้ยง
ครับ ครับ ครับ
ขอชื่ออีกทีนะครับ ต้นอะไรนะ
ต้นหูลิงครับ
ต้นหูลิงนี่นี่
หรือภาษากลางเราเรียกต้นธรรมรงหลวงครับ
อ๋อครับ
ชื่อของเขามีลูกด้วย
คุณลุงนี่เป็น มีลูกด้วย
อยากจะมีลูก
อ๋อ
จิ้มเกลืออร่อยครับออกเปรี้ยวๆ
โอ้จิ้มเกลือกินได้ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
กินได้ด้วย คุณลุงนี่เป็นคน กุชินารายณ์นี่เลยหรือเปล่า
เป็นคนอุบลครับแต่ว่ามาหากินอยู่ตรงนี้
อ๋อเห็นนี่ ครับ เห็นชื่อต้นหูลิง ผมเห็นบ้านหนองหูลิงอยู่ทางนู้น
ครับอย่า
ครับ ก็เลยถาม
บ้านโน้นจะ
ครับผม นี่มาดูทางนี้นะครับ นี่
ครับเป็นมะขามครับนี่ไม้มงคลครับ
เออ เป็นมะขาม ไม้มงคลนะครับ ต้นนี้อยู่เท่าไหร่ครับมะขามเนี่ย
ตัวนี้ก็สี่พันห้าครับ
อ๋อสี่พันห้านะครับ นี่ครับ
ตัวนี้ก็เกือบสิบปีครับ เจ็ดแปดปี
อ๋อ อันนี้เจ็ดแปดปีแล้วนะครับ
ขามไม้มงคลครับ
อ๋อไม้มะขามไม้มงคล
อันนี้ก็เป็นต้นซากครับ
ต้นอะไรนะครับ
อันนี้ต้นมั่งคั่งครับ
มันมีสองต้นอยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ต้นเดียวครับ เป็นซากครับ นี่ครับ ต้นเดียว
อ๋อ
นี่ครับ ตัวนี้เป็นซาก แต่ก็โผล่โผล่แจมขึ้นมานิดนึง ก็เลย
ใช่ครับนั่นแหละผมเห็นต้น <laughs> โอ้
ก็เลยฝากเลี้ยงเลย ครับ ฝาก
ไอ้ตัวนี้เขาเขาเรียกว่ากาฝากเนาะตัวนี้
ครับผมโพ
โพนะครับ
ครับ
ก็เป็นมงคลนะครับไม่ใช่กาฝากที่ไม่เป็นมงคลนะครับ
ครับผม
เนาะ
นี่ครับไม้มงคลนี่ซุ้มแสงครับ
ครับ
ตัวนี้กำลังมาแรง
อะไรนะครับ
ซุ้มแสงครับ
ชุมแสง
ไม้มงคลตัวนี้
โอ้ชุมแสงเหมือน
ครับต้นใหญ่ก็หลายแสนครับ
เหมือนชื่ออำเภออยู่แถวนครสวรรค์
เออนี่ครับ ต้นซุ้มแสง
ครับ ต้นชุมแสงนะครับ เป็นไม้มงคลใช่ไหมครับ
ครับไม้มงคลอันนี้ต้นว่าครับ นี่ต้นว่า
อันนี้ต้นว่า
เพิ่งแตกครับนี่
โอ้ต้นว่าก็ทำมาเป็นไม้ดัดด้วย
มีลูกครับต้นว่า
ครับมีลูกด้วยลูกใหญ่ไหมครับ
เอ่อ ลูกลูกก็เท่านี้ครับ
โอ้กินได้ใช่ไหมครับอืมครับลูกดำๆครับ
ได้ครับลูกดำๆนี่ครับ หน้าไม้จะอยู่ทางนี้เออครับหน้าไม้
อ๋อหน้าไม้โชว์ด้านนี้ครับ
เขาเรียก ครับเขาเรียกหน้าไม้
อันนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย็
ก เกือบสิบปีครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นไม้ดัดที่มีอายุเยอะมากครับ
ครับ อันนี้ก็
แต่ละต้น
สามพันเก้าครับ
อันนี้สามพันเก้านะครับ
ครับอันนั้นสองพันห้า
ครับ อันนี้สองพันห้า
ครับ
ครับนี่ครับ แล้วต้นต้นนี้ล่ะครับ คุณลุง
อันนี้ก็เป็นมั่งคั่งครับ ต้นเดียวกันกับตัวนั้นมั่งคั่งซ่าครับ
อ๋อต้นเดียวกับตัวนั้นครับ
ครับ
ครับ
น่าจะอยู่ทางนี้ครับ
ครับ อันนี้ก็คงเลี้ยงหลายปีแล้วเหมือนกัน
ครับ อันนี้ไม้มงคลเหมือนกันครับ
ครับ
มั่งคั่งมั่งมี
มั่งคั่งมั่งมีนะครับ
ครับมั่งคั่งมั่งมี
อืม นี่ครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะครับ นี่ครับ อยู่หน้าปั๊มปตทกุชินารายณ์โพนทองนะครับคราวนี้ลุงครับผมอยากดู บอน ตอนนี้กำลังฮิตกำลังนิยมเลย นะครับ อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรครับ
รวยล้นฟ้าครับตัวนี้
รวยล้นฟ้า
ครับยังไม่กัดสีครับ
ยังไม่กัดสีนะครับ อันนี้ต้นละ
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันบาทนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับกำลังกัดอ่า
นี่มีสีแดงๆชมพูออกมาแล้วนะครับ
ครับอันนี้ต้นนี้กระดานดำครับตัวนี้
ครับ อันนี้อะไรนะครับ
กระดานดำครับ
กระดานดำนะครับ นี่
ครับ
กระดานดำติดก้านดำยาวเลยนะครับ
เวลาต้นที่แกแกจะเป็นใบใหญ่เลย
โอ้ครับ แล้วกัดสีไหมครับหรือว่าสีแบบนี้
ครับจะจะกัด จะกัดเข้มกว่านี้ครับ
อ๋อครับครับนี่ครับ พื้นใบนะครับ
ครับ
อ่า อันนี้ก็แบบเดียวกันเหรอครับ
ครับตัวเดียวกันครับตัวนี้กำลัง
อ๋อ ราคาอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ก็ตัวนี้ก็แปดร้อยห้าสิบครับ
อันนี้แปดร้อยห้าสิบต้นนี้ล่ะครับ
อันนี้ห้าร้อยครับ
อ๋ออันนี้ห้าร้อยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่กระถางนี้ล่ะครับนี่กระถางนี้
อันนี้บัวแดงครับ
อันนี้บัวแดงโอ้มีหน่อด้วยสามหน่อครับสามต้นตอนนี้
ครับ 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 ครับ
นะสีสวยๆ
ห้าร้อยครับตัวนี้
อันนี้ห้าร้อยนะครับท่านผู้ชม บัวแดง
อันนี้ก็เป็นถุงเงิน
อันนี้เป็นถุงเงินนะครับ ถุงเงินนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยคุณลุง
ห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับต้นถุงเงินถุงทองนะครับนี่กำลังแตกสวย
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นทอง อันนี้จะเป็นเงิน
อ๋
นี่ครับ
อ คือเหลืองเหลืองใบเหลืองเหลืองนี่เป็นเป็นทองอันนี้เป็นเงิน
<laughs> ครับดอก ทอง ครับ ครับถุงเงินถุงทอง
แต่แต่ละก้านนี่จะจะออกใบทองสลับกันใช่ไหมครับ
ครับ สลับกันซ้ายขวาครับ
โอ้ครับ
นี่ครับนี่
เออเนาะ นี่ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ
นี่แหละครับ นี่แหละ <laughs> นี่แหละชื่อมันถุงเงินถุงทอง
แต่ก่อน แต่ก่อนนะผมผมก็เคยมีแต่ผมไม่สังเกตแบบนี้นะลุง
ครับ
ผมไม่ได้สังเกตว่าฝั่งหนึ่งเป็นทองฝั่งหนึ่งเป็นเงิน
ครับ
โอ้มันเป็นแบบนี้จริงนี่นี่ท่านผู้ชมเห็นชัดนี่
ครับ อ่า ถ้าต้นใหญ่มันจะสวย ใบมันใหญ่ครับ
เออครับ ผมเคยเห็นมานานแล้วต้นเนี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมันสลับฝั่งออกนะครับ
อืม ครับ
นี่ต้นนี้เท่าไหร่ครับนี่
ต้นนี้ก็พันสองครับ
พันสองนะครับ
ต้นใหญ่
ครับต้นใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่นะครับหนึ่งพันสองร้อยมีราคาตั้งแต่ห้าร้อยเนาะ
ครับ
เนี่ยต้นเล็กนี่เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบครับต้นเล็ก
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับต้นเล็กนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม
เอาไปเลี้ยงต่อมันจะสวยใหญ่
คุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อยุทธครับ
ชื่อยุทธ
ครับ ชื่อเล่น
ร้านร้านคุณลุงยุทธนะครับก็จะมา
ยุทธบัวขาว
ขายทุกวันใช่ไหมครับอยู่ตรงเนี้ย
ครับผมขายทุกวัน
ครับขายทุกวันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอยู่ตรงหน้า ปั๊มปตทกุฉินารายณ์นะครับใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับคุณลุงยุทธบอกว่าต่อรองได้
ปิดห้าโมงเย็นครับ
ปิดห้าโมงเย็น
ครับ
ครับผมใครมีเอาไปประดับบ้านเป็นไม้มงคลนะครับ ถ้ามาจากโพนทองนะครับก็ ก็จะผ่านปั๊มปตท นะครับแล้วก็จะถึงสี่แยกไฟแดงของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ
ซ้ายมือ
ครับแต่ว่าถ้าเราออกมาจากตัวอำเภอกุฉินารายณ์ก็ จากสี่แยกไฟแดงมานะครับมาทางโพนทองนะครับก็จะเจอปั๊มปตทนี้นะครับปตทโพนทองก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับนี่แวะมาชมได้นะครับขอบคุณมากๆครับคุณลุงครับครับสวัสดีครับ